สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการจับตารอบทิศวันนี้พบกับผมจิรนัยมีชัยนะครับช่วงเวลานี้ชาวนครพนมเฝ้ารอคอยทิศทางนโยบายผลักดันจังหวัดนครพนมจากเมืองรองการท่องเที่ยวขึ้นเป็นเมืองหลักโดยนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปประชุมที่มหาวิทยาลัยนครพนมในวันพรุ่งนี้นะครับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในจังหวัดตอนนี้ก็เตรียมข้อมูลการขับเคลื่อนเพื่อยกระดับเมืองและก็กระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นของจังหวัดนครพนมต่อที่ประชุมนะครับการจะขึ้นเป็นเมืองหลักด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดจะมีทิศทางอย่างไรนะครับวันนี้พูดคุยกันกับศาสตราจารย์ธวัชชัยสุภดิษฐ์รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชินนายครับ
ครับผม อาจารย์ครับถ้าเราดูต้นทุนทางการท่องเที่ยวแล้วก็วัฒนธรรมของจังหวัดนครพนมนะครับอย่างประเพณีไหลเรือไฟอันนี้คนก็รู้จักกันมากเหลือเกินนะครับงานบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราชก็มีด้วยพรุ่งนี้ครับถ้าได้เข้าประชุมกับท่านนายกนะครับจะอยากให้รัฐบาลเนี่ยช่วยสานต่อต้นทุนการท่องเที่ยวที่มีอยู่ตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ครับอยากเรียนคุณชินนายครับว่าจริงๆแล้วการท่องเที่ยวของนครพนมเนี่ยมีมากกว่าที่คิดนะครับเรามีศักยภาพด้านการเป็นพื้นที่ของศูนย์กลางของภาคอีสานตอนบนนะครับถ้าคุณชินนายดูพื้นที่เนี่ยนอกจากแหล่งท่องเที่ยวภายในจังหวัดนครพนมที่เรามีจุดเด่น
ครับ ครับ
ทุกอำเภอที่มีนะครับทุกอำเภอก็จะมีจุดเด่นของตัวเองเนี่ยเห็นว่าในแผนที่ของจังหวัดนครพนมเนี่ยจะเป็นจุดเชื่อมต่อของประเทศ ลาวนะครับสปป.ลาวประเทศเวียดนามประเทศจีนซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นฮับของการท่องเที่ยวทั้งในเชิงแม่น้ำโขงนะครับทางสายน้ำ
ครับ
ไฟความเร็วสูงและก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงเรามีสนามบินด้วยนะครับเรามีเครื่องบินเล็กครับที่สามารถพานักท่องเที่ยวบินในละแวกทางนี้ได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการของการท่องเที่ยวเนี่ยเราคงจะมองไปจากภูมิภาคลุ่มน้ำโขง
ครับ
มากกว่าที่จะมองจังหวัดนครพนมอย่างเดียวนะครับซึ่งเรามีจุดแข็งอยู่แล้วครับ
อืม ครับผมอาจารย์ครับแล้วนโยบายหลักของรัฐเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวตอนนี้ครับก็กำลังจะสร้างไฮไลท์ให้มี high season ตลอดทั้งปีคือไม่ต้องรอเฉพาะเวลาที่มีเทศกาลใหญ่ๆเท่านั้นอย่างจังหวัดนครพนมเองตอนนี้ถ้าถามว่าจะจัดปฏิทินการท่องเที่ยวแบบต่อเนื่องทั้งสิบสองเดือนได้เลยไหมครับอาจารย์
เราจัดได้ครับจริงๆเราวางแผนอย่างนี้นะครับที่ทางทีมนักวิชาการนะครับไปร่วมมือกับทางจังหวัด เราจะวางแผนว่ามกราเรามีอะไรกุมภามีอะไรมีนามีอะไรเมษามีอะไรจนทั้งสิบสองเดือนเนี่ยหมายความว่าในสิบสองเดือนของจังหวัดนครพนมเนี่ยจะมีกิจกรรม
ครับ
ที่เป็นไฮไลท์อยู่เสมอนะครับอย่างเช่นช่วงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเรามีวันพระธาตุพนมครับวันที่สิบเจ็ด สิบแปด
ครับ
นะครับก็คือว่าพอหลังวันพอเมษาก็จะเป็นเรื่องของสงกรานต์แล้วซึ่งเป็นสงกรานต์ระหว่าง ประเทศด้วยนะครับคือฝั่งสปป.ลาวกับฝั่งไทยอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้จะทำให้การเชื่อมโยงของการท่องเที่ยวเนี่ยสามารถดึงคนจากภูมิภาคจากจีนที่สนใจเรื่องเทศกาลต่างๆหรือจากทาง เวียดนามอะไรต่างๆนี้นอกจากนักท่องเที่ยวไทยนะครับซึ่งท่านคุณชัยทราบก็คือเรามีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเนี่ย
ครับ
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
หมายความว่าเพิ่มมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มาเที่ยวจังหวัดนครพนม
ครับ กับอาจารย์ถ้าผมเจาะไปที่ฝั่งภูมิภาคลุ่มน้ำโขงที่อาจารย์บอกว่านี่คือกลุ่มเป้าหมายการท่องเที่ยวด้วยเหมือนกันนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยเข้ามาเที่ยวที่นครพนมจำนวนแต่ละปีเนี่ยมากน้อยขนาดไหนมากกว่ากลุ่มของจีนที่เราไปเน้นแต่จีนหรือเปล่าครับอาจารย์
คือจริงๆที่มาเข้ามาท่องเที่ยวข้ามไปข้ามมาแล้วเข้ามาตลอดเวลาคือของฝั่งสปปลาวครับ
ครับ
ที่มาทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของการซื้อสินค้ามาท่องเที่ยวรวมทั้งในเรื่องของรักษาสุขภาพด้วยที่ฝั่งประเทศไทยจะมีความเข้มแข็งนะครับคือท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพด้วยครับ
ครับ
และประเทศที่กำลังเข้ามาเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนอกจากประเทศจีนคือประเทศเวียดนามถ้าคุณเจนายดูจากแผนที่เห็นว่านครพนมเนี่ยห่างจากประเทศเวียดนามเนี่ยประมาณสองร้อยกิโลเมตรครับ
ครับ ครับ
ซึ่งหมายความว่าจากสองร้อยกิโลเมตรเนี่ยถ้าเส้นไฟรถไฟความเร็วสูงตัดผ่าน
อืมครับ
จากเวียงจันทร์มาถึงคำม่วนนะครับที่อยู่ตรงฝั่งตรงข้ามนครพนมเนี่ยและตัดผ่านไปเวียดนามแล้วมาที่นครพนมเนี่ยจะใช้เวลาเดินทางจากเวียดนามมาที่นครพนมเนี่ยไม่เกินสี่สิบห้านาที
อืม ครับ ครับ อาจารย์ขยายความเมืองท่องเที่ยวด้านสุขภาพของนครพนมทีครับ ตอนนี้ในจังหวัดถ้าศักยภาพด้านตรงนี้ครับ มีความพร้อมยังไงบ้างทำไมถึงมีการชูจุดเด่นด้านนี้เข้ามาได้ด้วยครับ
ครับคืออย่างนี้ครับมีคำขวัญของนครพนมว่ามานครพนมหนึ่งวัน อายุยืนหนึ่งปี
ครับ
มาเจ็ดวันอายุยืนเจ็ดปีครับ เนื่องจากจุดเด่นของนครพนมนะครับหนึ่งก็คือสภาพอากาศครับ เพราะอากาศของนครพนมเป็นอากาศที่ดีมากครับเพราะว่าฝั่งจากฝั่ง
ครับ
ตะวันออกคือฝั่งจากเวียดนามเนี่ยเข้ามาจากทะเลเวียดนามนะครับเข้ามาที่ฝั่งลาวที่ฝั่งไทยเพราะฉะนั้นไม่เคยผ่านโรงงานอุตสาหกรรมที่ก่อให้เกิดมลพิษสูงเลย
ครับ
นะครับถ้าดูเส้นทางของทิศทางลมที่เข้ามาเพราะฉะนั้นจังหวัดนครพนมจึงเป็นอากาศที่ดีมากนะครับแล้วก็ภูมิอากาศ ดีสองก็คือน้ำครับน้ำเนี่ยนครพนมมีเส้นน้ำโขงเนี่ยมีน้ำตลอดทั้งปีสภาพแวดล้อมดีมากอาหารการกินดีครับรวมทั้ง เรื่องของผลผลิตต่างๆเนี่ยที่นครพนมมีเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นผลผลิตตามธรรมชาติ หมายความว่ามานครพนมเนี่ยเรื่องของเฮลท์เรื่องของการดูแลสุขภาพรวมทั้งสมุนไพรเรียน
ครับ
ท่านคุณเชนายครับ
ครับ
ในประเทศไทยสมุนไพรที่มีมากที่สุดรวมทั้งมีหมอแพทย์แผนโบราณมากสุดอยู่ที่จังหวัดนครพนมกับสกลนคร
อืม ครับ อาจารย์ครับผมลงลึกไปที่ระดับท้องถิ่นบ้างว่าหน่วยงานอย่างมหาวิทยาลัยนครพนมเอง แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการท่องเที่ยวตอนนี้เนี่ยมีโครงการอะไรที่เข้าไปคุยกับระดับท้องถิ่นกับชาวบ้านที่ต้องพัฒนาต่อร่วมกันบ้างครับอาจารย์
คือตอนนี้เนี่ยที่เรากำลังดำเนินการครับก็คือว่านักท่องเที่ยวมามาถึงเมืองนครพนมแล้ว เราจะทำอย่างไรที่จะทำให้เราสามารถผลิตผลิตภัณฑ์นะครับตอบโจทย์ความต้องการนักท่องเที่ยวได้
ครับ
ซึ่งตอนนี้ผมกำลังให้นักวิชาการนะครับ บางท่านเนี่ยทำการเก็บรวบรวมข้อมูลว่านักท่องเที่ยวที่มานครพนมเนี่ย มีมีกลุ่มประเภทไหนบ้างรายได้เท่าไหร่อาชีพอะไรเพื่อที่จะสร้างพัฒนาผลิตภัณฑ์ของมหาวิทยาลัยร่วมกับชุมชนในการตอบโจทย์ความต้องการเพราะว่าความต้องการผลิตภัณฑ์ของนักท่องเที่ยวแต่ละช่วงอายุเนี่ยมีความต้องการไม่เหมือนกันครับ ถ้านักท่องเที่ยวที่ที่เด็กวัยรุ่นเนี่ยเขาก็จะมีเวลานะครับ
ครับ
มีกำลังแต่ไม่มีเงิน <laughs> นี่ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง นักท่องเที่ยวผู้สูงอายุก็จะเป็นเรื่องของ มีเวลามีเงินแต่ไม่มีแรงอันนี้จะต้องจัดการท่องเที่ยวอย่างไรซึ่งอันนี้จะต้องสร้างเป็นฮับของการที่จะต้องสร้างเป็นศูนย์นำนวัตกรรมหรือสินค้าของชุมชนมารวมเป็นตลาดกลางหรือไม่อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งถ้าได้ข้อมูลตรงนี้มาเนี่ยจะทำให้การพัฒนาการท่องเที่ยวกับชุมชนสามารถผูกโยงกันได้ครับและอย่างหนึ่งที่กำลังดำเนินการครับคุณจินายครับ
ครับ ครับ
เราคงขายเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มาเหยียบในพื้นที่นครพนมอย่างเดียวไม่ได้เราต้องขายผ่านระบบตลาดออนไลน์ตอนนี้กำลังทำโครงการครับว่าให้แต่ละชุมชนเนี่ยสามารถขายผ่าน Shopee กับ Lazada รวมทั้งสร้างแอปขึ้นมาให้กับชุมชนได้ซึ่ง
อืมครับ
ซึ่งอยู่ในโครงการที่นำเสนอกับทางภาครัฐบาลซึ่งกำลังรออนุมัติงบประมาณอยู่นะครับถ้าได้มาเนี่ยชุมชนสามารถผ่านผ่านออนไลน์ได้หมดของชุมชนจังหวัดนครพนม
ครับผมขอบพระคุณอาจารย์มากครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ครับ สวัสดีครับ